สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ พูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สอง สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขาเอ่อสาขาสองนะคะจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ ไลน์ ไอ ดี ก็ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ นะคะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้านะคะ มารีวิวรถรุ่น L สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ วันนี้จะพามารีวิว สอง คันรวดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่คันแรกเลยนะคะ คันแรกนะคะ L สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะคะ คันนี้ เอ่ออยู่ที่ปี ห้าเจ็ด นะคะ เป็นตัว เอส พี จะเป็นเสาเหลี่ยมแล้วนะคะ รถคันนี้จะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เอ่อเสนอราคาขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ใบดันกับผานพรวนนะคะ เดี๋ยวไล่ดูไปตั้งแต่ตัว ใบดันนะคะ ตัวนี้ยังรถยังจัดยังยังจัดเก็บภายนอกไม่เสร็จนะคะ ยังไม่ได้เช็ดอะไรแต่กุ้งเอามารีวิวคร่าวๆก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีจัดเก็บเช็ดเคลือบเงาอะไรหรือรายละเอียดข้างนอกอีกนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือจะค่อนข้างสภาพเดิมอยู่นะคะ จะเปลี่ยน รถคันนี้จะมีการเช็คช่วงล่างแล้วนะคะ แล้วก็ดูตรงเบาะนะคะ เดี๋ยวจะไปหุ้มใหม่นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ ส่วนหลังคา หลังคาตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหลังคาไฟเบอร์นะคะ ซึ่งเป็นของร้านพูนเสมอเองนะคะ หลังคาไฟเบอร์จะเป็นเอ่อเป็นหลังคาที่มีคุณสมบัติที่เหนียวทนกว่าพลาสติกไม่แตกง่ายนะคะ ใช้ยันลูกบวชเลยนะคะ คือไม่กรอบแตกง่าย เพราะว่ารถเนี่ยรถไถเนี่ยต้องจอดตากแดดอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ ห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรอะไรเท่าไหร่เลยนะคะ มาดูไมล์รถกันนะคะ ไมล์รถอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูถัดมานะคะ ดูซุ้มล้อนะคะ มีการทำสีนิดหน่อยนะคะ ไฟตานะคะ ไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหลังนะคะ ยังสวยอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูที่ยางนะคะ ไล่ดูยางได้เลยนะคะ ยังสูงอยู่นะคะ ส่วนล้อกระทะนะคะทำสีใหม่แล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ ส่วนงานข้างหลังนะคะ อ่าดูไฟท้ายนะคะ ไฟท้าย ไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ อันนี้ช่วงท้ายนะคะ อันนี้ยังเป็นสีเดิมๆอยู่เลยนะคะ เป็นสีเดิมๆนะคะ ค่ะ ยางอันนี้ยังสวยอยู่จริงๆ คือกุ้งมองว่าแบบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ยางของคันนี้นะคะ สวยอยู่เลย นะคะ รถรุ่นนี้ L สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ ถัดไปเลยนะคะ ไล่ดูไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ไล่ดูไปเรื่อยๆ ดูยางหน้านะคะ ยางหน้าก็ยังสูงอยู่สวยอยู่เลยนะคะ คันตัวนี้กุ้งให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับยางหน้า ค่ะ เดี๋ยวคันถัดไปนะคะ คันถัดไป เป็นรุ่น L สามหกศูนย์แปด เอส พี ปี ห้าเจ็ด เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะมีท่อซิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะ ดูที่ยาเอ่อตัวนี้นะคะ เอ่ออยู่ใบดันอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ใบดันหน้ากับผานพรวนหลังนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไล่ดูที่ตัวใบดันนะคะ ค่ะใบดันนะคะทำสีให้ใหม่นะคะสวยๆกันไปเลยนะคะส่วนยางหน้าก็ยังใหม่อยู่นะคะยางหน้านี่คือแบบสภาพยังดีอยู่เลยนะคะดูดูยางหน้าดูสภาพยางหน้าได้เลยนะคะยางดอกยังสูงอยู่นะคะไล่ดูห้องเครื่องไล่ดูตัว ฝากระโปรงนะคะยังสวยอยู่นะคะสติกเกอร์ตัวนี้ยังไม่ได้จัดเก็บให้เรียบร้อยดีแต่กุ้งนำมารีวิวก่อนเพราะว่าตอนนี้ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ที่ร้านไม่มีเลยก็เลยรีบนำออกมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะค่ะหลังคายังเป็นหลังคาเดิมๆอยู่เลยนะคะเดี๋ยวยางหลังนะคะยางหลังคันนี้ก็ยังใหม่อยู่นะคะสวยๆอยู่เลยค่ะ ยางหลังยังใหม่อยู่เลยนะคะยังสูงอยู่ ค่ะคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันที่มีท่อซิ่งนะคะตัวไฟท้ายไฟไฟท้ายไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วชุดแขนยกข้างหลังทำสีใหม่หมดแล้วสำหรับคันนี้นะคะสวยๆเลยนะคะดูไฟสีข้างหลังสวยเลยนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะตัว สามหกศูนย์แปด เอส พี ปีห้าเจ็ดเหมือนกันนะคะยางหลังก็ยังสวยอยู่สูงยังดอกยังสูงอยู่เลยนะคะซุ้มล้อกระทะทำสีใหม่แล้วนะคะ นี่ นะคะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะรายละเอียดกุ้งอาจจะแบบไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ยังไม่มีรูปภาพนิ่งแต่กุ้งพามารีวิวก่อนว่าตอนนี้รถสามสองไอ้สามหกศูนย์แปด เอส พี ออกมาใหม่นะคะเดี๋ยวเชิญช่างแนทมาทดสอบระบบนะคะสำหรับสองคันนี้นะคะเครื่องเกียร์เดิมๆเลยนะคะไม่มีการทำเครื่องไม่มีการทำเกียร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเดิมๆทั้งหมดปรับแต่สภาพภายนอกนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ ค่ะชุดไฮดรอลิกนะคะยังเป็นทำงานปกติอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ เราจะทดสอบระบบเกียร์ไล่เกียร์ระบบเบรกใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์เข้าง่ายนะคะรถรุ่นสามหกปกติจะมีเสียงหอนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่นี่คือมันหอนไม่ได้ไม่ได้แบบดังมากนะคะ คืออันนี้เป็นปกติในระบบเบรกใช้งานได้ดีนะคะเดี๋ยวเราไปดู แรงดันน้ำกันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะรถคันนี้นะคะกุ้งเอามาลงเป็นวันแรกเพิ่งออกมาเลยทั้งสองคันนะคะออกมาเช้านี้เลยนะคะ จะมีราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทใบดันผานพรวนกับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใบดันผานพรวนนะคะ อืมโอเคค่ะน้ำไม่ดันนะคะ เดี๋ยวเราไปคันถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปคันถัดไปเลยค่ะคันถัดไปจะไม่มีท่อสูงไม่มีท่อซิ่งนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ อ่ารถคันนี้ก็สตาร์ทติดง่ายนะคะชุดระบบไฮดรอลิกนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้คือเรายังเก็บความละเอียดอะไรยังไม่ได้เรียบร้อยนะคะก็เลยยังไม่ได้แบบ มา รีวิวรายตัวนะคะแต่มันเพิ่งออกมาเช้านี้กุ้งก็เลย เอาออกมาให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะสำหรับ สามหกศูนย์แปด เอส พี เพราะตอนนี้ สามหกศูนย์แปด เอส พี หมดเกลี้ยงหน้าร้านเลยไม่มีเลยแล้วมันเพิ่งเข้ามาเช้านี้นะคะสองคันนะคะ อยากเอามาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เครื่องเกียร์เดิมๆเลยนะคะสำหรับสองคันนี้นะคะ ระบบใช้งานได้ดีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่รถคันนี้อยู่ที่สาขาระยองนะคะ ไปเข้ามาเลย โอเคค่ะน้ำไม่ดันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งนำรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสองคันเลยทีเดียวนะคะราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคาย่อมเยานะคะ มาจองรถกันได้เลยนะคะก่อนสงกรานต์ได้รถกลับไปให้ที่บ้านสวยๆกันเลยนะคะยังไงกุ้งก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของร้านเรารถใหม่หรือว่าโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะคะเอ่อรบกวนยังไงกุ้งก็รบกวนทุกท่านนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะคะส่วนใครสนใจรถอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อมาที่ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอบคุณมากเลยนะคะในการติดตามรับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ